สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ พา เอาอาหารมาให้อันไก่คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ กล่องของขวัญคริสต์มาสกล่องใหญ่หลายโยนลงมาถึงหน้าต่าง <laughs> เดี๋ยวสิเอาอัน เอาไปทิ่ม หนาวหลายหนาวหลายมื้อนี้ คือเก่า หนึ่งองศา คิดฮอดหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าหน้าร้อนเราก็ได้ปลูกผักปลูกหยังซี้นะมื้อนี้ก็อีเต็มแต่ผักเดะน่ะ อ่ะ ถือซะว่าพักผ่อน พักผ่อน เบิ่งไก่มันเขี่ย เดี๋ยวสิได้ทำความสะอาดอยู่ มื้อนี้หยุดงาน มื้อนี้ล่ะสิจัดการมันน่ะ มันถ่าอยู่หน้าประตูแล้ว ถ่าหน้าประตูแล้ว ฮัลโหล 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 Wie geht es dir? หืม เป็นไง สบายดีไหม เอาอาหารมาให้ เดี๋ยวเอากระตาเก็บไข่วางไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่รู้สิออก จากไข่เบิ่งก่อนเดี๋ยวเอาอาหารไปเขาก่อน เข้ามาในบ้านค่ะ เข้ามาเข้ามา เห็นบ่อาหารมื้อ นั่นล่ะมื้อมื้อมื้อก่อนน่ะติหือที่เอามาให้มันน่ะมันก็ยังอยู่อันของเมื่อวานเนี่ยวางไว้กับพื้นหมดแล้วจำได้บ่ หมดแล้วเด้ <laughs> แต่ว่าอันนี้นี่อาหารมันค่อยๆตอดกินเอาเนาะค่อยๆตอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดดอก มันเป็นไก่มันมักกินเศษอาหารอยู่แล้วล่ะ ว้ายอ่ะมากินมากินลูก กิน หืม คือสิอิ่มติหือมื้อนี้มันคือบ่แล่นคือบ่แล่นนั่น ตอดเหยี่ยหรือจั่งใด หืมมามามา กินเศษอาหาร อันเมื่อวานเนี่ยเอาวางลงหม้องนี่มันตอดกินหมดแล้วเด้ ยังบ่เห็น อันซุมอาหารของอยู่ในอันนี่ก็ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งหมากอันนั้นที่ผ่าไว้เมื่อวานมันตอดกินบ่ โอ้ยเป็นไงลูกเป็นไงหืม ไข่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 ได้กี่ฟองแล้ววันนี้ฮะ ได้กี่ฟองแล้วหืม อืมมันก็มันก็อัน มันก็ค่อยๆตอดกิน นี่ข้าว ไก่อยู่นี่มันก็กินข้าวอันข้าวแห้ง โรย โรยลงก็เป็นก้อนเป็นก้อนบางเทื่อไก่อยู่นี่มันก็กินบ่เป็นเนาะ บ่แม่นไก่บ้านเราเนาะไก่บ้านมันก็ตอดกินหมดล่ะ มันก็ค่อยฝึกไปเรื่อยอยู่นำฟาร์มเขาบ่มีแบบนี้ให้กินบ่เขาบ่มีเศษอาหารจั่งซี้ให้กิน ของเราน่ะมีเศษอาหาร อิหยังที่เรากินอยู่ในครัวจั่งซี้เราก็ อั่น เอามาให้มันกินเนี่ยเห็นบ่เป็นหมูผัดกะเพราจั่งซี้ผัดกะเพราเป็นชนิดเส้นเนื้อ เนื้อทอดเนื้อหมูทอด อั่นชุบแป้ง เนี่ยเราก็หั่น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  เอามาให้เขากิน อือ อือ มันคือสิพากันอิ่ม อาหารมันมีอยู่ตลอดเนาะ มันก็เลยอิ่มติน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ พาเขาไป แม่นสิ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วบ่ อาหารยังอยู่คือเก่าอยู่ส่วนมากก็สิกินอาหารพวกนี้ล่ะ เขาก็สิกินอาหารพวกนี้ของเขานี่ค่อยกิ กิน หิวก็มากินหิวก็มากิน ไก่เนาะ มันสกปรกก็ช่างมันค่ะนำหมู่นี้สกปรกก็ช่างมันเราก็ค่อยเก็บเอาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันเป็นบ้านผัก อั่น ช่วงเนี้ยหน้าหนาวแม่นบ่ผักน่ะจั่งใดมันก็ตายอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันบ่มีแดดเข้ามาเดะค่ะนะหม้องอยู่น่ะบ่มีแดดมันเป็นภูเขา ภูเขามันสิอยู่ทางเนี่ยภูเขาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิออกไปให้เบิ่งจักหน่อย เนี่ย เนี่ยค่ะภูเขา ภูเขาเนี่ยภูเขามันสิมันสิบังต้นไม้บังหยังซี้เห็นบ่เป็นภูเขาทางนั้นบ่นี่ก็เป็นภูเขาบัดนี้แดดมันสิออกทางนี้นี่นี่แดดมันก็สิส่องมันสิผ่านบ้านหลังนี้ผ่านผ่านผ่าน เนี่ยมันสิเฉียงเฉียงมาจั่งซี้ตะเว็นมันสิเฉียงเฉียงมาจั่งซี้ล่ะ บัดนี้มันก็สิบ่ส่องหาบ้านบ้านผักบัดนี้บ้านผักนี่ก็สิบ่มีแดดบัดนี้เราปลูกอิหยังไปมันก็สิตาย นอกจากผัก อั่น ที่มันทนหนาวอีหลีค่ะจั่ง ก็มีน้อยที่ทนหนาวก็ได้ส่วนมากก็ ก็สิตายนั่นล่ะหมดก็เลย อั่น อั่นคิดว่า อั่น เอาเอาบ้านไก่มาไว้ในบ้านผักเพราะว่ามันก็สิบ่หนาว อั่นหลายเท่าเราเอาบ้านไก่ไปไว้ใน อั่น อั่นข้างนอกเนาะ ก็สิช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็มี อั่น เครื่องทำความร้อนให้เขา นะเครื่องทำความร้อนให้เขาเพราะว่า อั่น เราก็ลองเลี้ยงเบิ่งเนาะห่ามันหนาวหลายหลายซี้ลบยี่สิบลบหยังซี้เครื่องทำความร้อนมันก็พอสิ อั่น อุ่นแหน่อยู่ หั้นล่ะ เนี่ย <laughs> นี่ก็สิล้างค่ะล้างมันสกปรกก็ช่างหัวมันช่างหัวมันเพราะว่า หน้า Frühling นะหน้า อั่น หน้าฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ เอ๊ย ฤดูใบไม้ แม่นบ่ใบไม้ผลิล่ะ อืม เราก็มาทำความสะอาดนะ ทำความสะอาดเสร็จล้างออกดีดีล้างออกดีดีนะ มันก็กลายเป็นบ้านผักอันใหม่คือเก่า แล้วก็ดินนี่ก็ โกน โกนแล้วก็เอาซื้อดินมาใส่ ซื้อดินมาใส่ อั่น ประมาณสี่ห้ากระสอบนะ นะหมู่นะ นะ ขี้ไก่ ว่าทดลองเบิ่งว่าเอาไก่มาไว้ในบ้านผักแล้วบัดนี้เรา อั่น หน้าปลูกผักน่ะ เราก็ไปซื้อดินบ่ ซื้อดิน อั่น ซื้อดินมาแล้วก็ก่นดินซุมน่ะ มันมีขี้ไก่อยู่แล้วเนี่ย ไก่มันย่าง มันขี้ มันกินอิหยังอยู่ในเนี่ย มันมีขี้ไก่อยู่แล้ว เราก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน่ะ รดลงอีกใหม่เทื่อหนึ่ง แล้วเราก็ไปซื้อดินถุงน่ะ ดินที่เขา อั่น ขายอยู่ตามท้องตลาดน่ะค่ะ มาจากสี่ห้าถุงเนาะ แล้วก็มาผสมใส่กับดินพวกนี้ล่ะ ผสมกัน ให้มันเข้ากัน แล้วก็ท่าเบิ่งว่า อ่า ผักสิเป็นจั่งใด <laughs> ขี้ไก่มันสิเค็มเกินไปบ่ หรือมันสิ อั่น จั่งใดเนาะค่ะเนาะ รอ รอ รอติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ทดลองเบิ่งเนาะ ทดลองเบิ่ง ทดลองไป ถ้าเกิดว่าปีหน้าผักตายเราก็บ่เอามาไว้อีกใหม่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าไก่ซุมนี้นะ ไก่ซุมนี้ก็สิย้ายไปหลังบ้าน หลังบ้าน เพราะว่าเอาไว้นี่บ่ได้ บ้านผักก็สิย้าย เอ๊ย บ้านไก่นี่ก็สิย้ายออกไปหลังบ้าน ไปไว้หลังบ้านให้เขา ส่วนบ้านผักนี่ก็เอาไว้ปลูกผัก เอาไว้ปลูกผัก นี่เบิ่งสิให้เบิ่งอั่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เฮ็ดถิ้มไว้ ผู้ใดคิดว่า อั่น อั่น สิรู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มันกำลังดังอยู่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็สิมีผู้รู้หลายอยู่ดอกนี่ เฮ็ดไว้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดไว้ตั้งแต่ตอนหน้าร้อนอยู่เนี่ย อืม เฮ็ดถิ้มไว้นะ อืม ไว้ในบ้านผักเราก็ทดลองไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราไปไว้นอกบ้านมันเป็นน้ำแข็ง บัดนี้ อั่น จุลินทรีย์มันก็สิทนหนาวบ่ ก็ย้านมันตายคือกัน จุลินทรีย์ก็ได้ ก็เลยเอามาไว้ในบ้านผักลองเบิ่ง เอามาทดลองไปพร้อมพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวสิเขย่าให้เบิ่ง มันนอน เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้ใส่ผักดินเราน่ะ มันก็สิมีจุลินทรีย์มีหยังเขาว่านะ เบิ่งใน YouTube นะคะเนาะ มันก็สิดีต่อดิน ดีต่อ อั่น ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เห็นบ่ แดงดีบ่คะ แดงดีบ่ แต่ อืม มันก็บ่ทันได้นี่มัน อ้อ ก็เดี๋ยวเขย่าอีก อื้อ นี่มันสินอน อยากนอนนอนอยู่ อืม เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดง่ายง่ายเดี๋ยวถ้าตอนเฮ็ดเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง อันคนสำหรับคนอยู่เมืองนอกบ่มีแดดบ่มีหยังอะ เฮ็ดสูตรนี้ง่ายค่ะง่ายง่ายเอาเบิ่งนี่คือเป็นน้ำใสๆว่าบ่อันนี้มันก็เป็นน้ำใสๆว่ามันจุลินทรีย์ตายแล้วติ เอามาเขย่าเบิ่งก่อนนะอุ๊ยตายๆอันนี้เฮ็ดตกลงมา อืมเอาขวดนี้มาเขย่าเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เป็นจั่งใด มันนอนเห็นบ่มันก็แดงอยู่ข้างล่างก็แดงอยู่ เฮ็ดไว้ซุมใส่จรอนไว้ก็มีค่ะเห็นบ่ จรอน ผักงามงามใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับอัน กับเราอั่นหมักเอาเองพวกจุลินทรีย์ อันน้ำซาวข้าวอิหยังจ้ะ เบิ่งใน YouTube ล่ะค่ะเบิ่งเอาเนาะมีหลายคลิปให้เราศึกษาให้เราเรียนรู้เอา เฮ็ดไปค่ะมีความสุข ฝึกฝน ไปเรื่อยๆก็ได้ผักปลอดสารกินนำเนาะเห็นบ่ไก่เนี่ยก็มีประโยชน์ให้เราเลี้ยงไก่เห็นบ่ไก่เราก็ได้กินไข่เห็นบ่ ขี้มันน่ะ เราก็ได้เป็นปุ๋ย เนี่ยมันจัดการเศษอาหารให้เราในครัวเรือนน่ะ จัดการบ่แทบบ่ได้ซื้ออาหารให้มันกินเห็นบ่มันก็ เหลืออยู่เท่าเก่าเหลืออยู่คือเก่าค่ะ อืมเห็นบ่น้ำที่เราให้มันไปเมื่อวานนี่ก็บกลงหน่อยหนึ่ง อืมมีน้ำกินอยู่ อืม <laughs> นี่ล่ะค่ะ อยู่กับไก่ปลูกผักเลี้ยงไก่อยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่ก็ไปเฮ็ดงานข้างนอกนำอยู่เลิกงานมาก็ฟ้าวมาหาไก่ล่ะก่อนหมู่ ฮักเลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราเลี้ยงไก่เราก็ฮักไก่เนาะลูกมันก็ใหญ่แล้วลูกก็ใหญ่ เขาก็บ่มาหาบ่มาเล่นนำเราแล้ว มีโลกส่วนตัวของเขาแล้ว อืม เราก็เอาไก่เป็นหมู่นั่นล่ะ <laughs> เอาไปเบิ่งไข่กันค่ะมื้อนี้ได้ไข่จักหน่วยเบิ่งดู เป็นจั่งใดไข่ไก่ เบิ่งดูเบิ่งดูมื้อนี้ได้ไข่ไก่จักหน่วยหือไข่ไก่จักหน่วยออกให้กี่ฟองคะวันนี้มันก็ออกก็สิบเอ็ดโมงนึงเนาะมันก็สิบ่ทันได้ไข่หมดซุหน่วยดอกซุโตดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อน แทนแทนแทน โอ้ เห็นนำกันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะอุ้ยไก่ฟองฟองนี่หน่วยใหญ่ค่ะปรากฏฟองนี่หน่วยใหญ่มากเลยเห็นบ่ เออนี่ เดี๋ยวเอาไปเทียบเบิ่งเห็นบ่ <laughs> เทียบเบิ่ง ติดหญ้าติดขึ้นมาเนาะ โอ้ยได้ไข่กี่ฟองคะกี่ฟองอะไข่ไก่กี่ฟอง <laughs> ปิงป่องเนาะ <laughs> ได้ผลอยู่เด้อเนาะมันก็มาไข่อยู่ เก็บไข่กันสามหน่วยค่ะสามหน่วยคือเก่าเมื่อวานนี่ก็ได้สามหน่วยมื้อนี้ก็สามหน่วยเห็นบ่เมื่อวานเนี่ยยังบ่ทันได้เฮ็ดกินเด้ เมื่อวานเนี่ยยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวกินเด้อค่ะไข่ที่เก็บไป เห็นบ่ได้ได้มาอีกไหมล่ะ ได้มาอีกใหม่แล้วสามฟอง ก็เป็นหกฟองบ่ค่ะเลี้ยงไก่ไปสี่ตัวแค่เนี้ย ได้เก็บไข่มื้อละสามฟองสี่ฟอง พอเลี้ยงค่ะพอเลี้ยง พอเลี้ยงมากๆเลยขอบใจนะจ๊ะขอบใจนะ อืม กุ๊ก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 ขอบใจนะขอบใจนะ ไข่ไปใส่กระตากันบ้าน อึ๊บ ไข่ไก่อ่ะกินบ่ได้ลูกกินบ่ได้กินบ่ได้ไข่ไก่นะคะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะเด้อเบิ่งไก่มันก็สิออกไปแล่นเล่นแล้วล่ะบัดนี้นะ อืม อืม ยืนออกันอยู่ไปแม่ ไปแล่นเล่นไปเปิดบ้านให้แล้ว <laughs> เลี้ยงไก่ไปสี่ตัวคือเก่าล่ะ <laughs> ไปแล้วเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายกุ๊ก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 บ๊ายบาย